สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ เป็นวัดป่านะครับ แถวจังหวัด ศรีสะเกษหรือมันขึ้นศรีสะเกษหรือขึ้นร้อยเอ็ดผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ทราบข่าวว่าที่นี่ท่านก็เลย มาขอพรนะครับ ขอพรขอโชคขอลาภจาก ทาง หลวงปู่หลวงหลวงปู่หลวงตานะครับ เห็นหลายคนนะครับ ก็นำรถมาเจิมนำมา สะเดาะเคราะห์หรือมาคล้ายๆว่ามาต่อดวงชะตานะครับ ตามความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อของ ของบ้านเราพูดง่าย ๆนะครับ ทาง อันนี้ผมย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะส่วนผมเองตัวผมเองก็มารดน้ำมนต์นะครับมาขอพรขอโชค แต่วันนี้นะครับ วันนี้วันนี้มีโอกาสนะครับ ได้จุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็ถามความฝันของปู่นะครับ ปู่บอกว่าฝันดีนะครับ ฝันดีงวดนี้นะครับ ฝันดี แต่ผมขออนุญาตนะครับ บางท่านบอกว่า ขออนุญาตไม่ถ่ายภาพนะครับ ขออนุญาตไม่ไม่เก็บภาพตอนที่ ให้เห็นท่านนะครับ ให้เห็นท่านเดี๋ยวก็บอกว่าเอาผมเอาอีกแล้วนะครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วถ่ายหน้าพระอีกแล้วเดี๋ยวจะงานเข้าอีกนะครับ ก็เลย เอาเป็นตัวเลขนะครับ ฟังนะครับ หลายท่านนะครับ ผมให้ฟังนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ มีปู่พูดอยู่ สองตัวนะครับ ให้ไปฟังเองกับ หูเลยนะครับ ฟังเองกับหูว่าท่านบอกเลขตัวไหนนะครับ บอกเลขตัวไหน หลายท่านอาจจะเป็นตัวเลขที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ อยู่ในใจอยู่แล้ว ก็ลองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงดูนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงนะครับ ส่วนตัวตัวผมเองนะครับผมก็ย้ำอยู่เสมอนะครับ ผมเดินทางไปที่ไหนนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถนะครับ ไม่ไม่มีใครทราบหรอกนะครับ ว่าตัวเลขที่จะออกนั้นมันเป็นตัวไหนนะครับ เป็นตัวไหน ส่วนผมเองก็มีหน้าที่หานะครับ หาแล้วก็นำมาสรุปให้กับ ทุกๆท่านนะครับสำหรับตัวเลขจุดสำคัญสำคัญนะครับ หรือเลขตรงไหนนะครับ อาจารย์เด่นอาจารย์ดังนะครับ เราก็จะมีการเก็บรวบรวมนะครับ เก็บรวบรวมมาให้สำหรับวันนี้ก็นำตัวเลขหลวงปู่นะครับ มาให้นะครับ แต่ผมถ่ายด้านข้างนะครับ แล้วก็เสียงเท่านั้นนะครับ ลองไปฟังนะครับ บางช่วงบางตอนนะครับของท่านนะครับว่า ท่าน จะให้เลขตัวไหนนะครับ ก็ลอง นำไปพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศ ด้านในกันนะครับ ตอน ที่ผมถามท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปฟังตัวเลขกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ด้านนอกภาย ด้านด้านนอกนะครับกุฏิของหลวงปู่เป็นไงครับ คุณยาย
นะ
เป็นจังไดครับ
มันจะได้ชื่อจังสี่เลย
สบายดีป่ะครับ
ก็จะมาดี
อืม มาถามเบิ่งแบบสบายดีบ่คุณยาย
อืม
อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะครับหนาวบ่
เป็นยังไง
บ้านบ้านเฮาหนาวบ่นี่
หนาว
หนาวเนาะ
หนาวใส่เสื้อยังสองชุดสามชุด
อ๋อใส่เสื้อสองชุดสามชุดยังหนาวอยู่เนาะ
อืม
<laughs> อายุเท่าใดนี่เบิ่งคือสิแข็งแรงอยู่นี่
แปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้ว มามามาอยู่วัดนี่บ่ครับ
มาอยู่วัดนี่โดนแล้ว
อ๋อมาจำศีลอยู่นี่ อ๋อ มาจำศีลภาวนา บ่ฝันดีเนี่ยบ่อยู่วัดฝันดีเนี่ยบ่
เออฝันนั้นจำมาได้หรอก
ฮะ
ฝันได้ก็จำมาได้
เป็นหยังคือว่าจำบ่ได้
มัน มัวขึ้นก็ลืม
<laughs> ลุกขึ้นก็ลืม
เมื่อคืนก็ลืมไปเลย
อื
เข้าใจเลย
ม นอน นอนอยู่วัดตั่วสิฝันดีแหม
อ๋อยังวันบ่ดี
ฝันดีอยู่ ฝันดี
บางคนไข้อยู่นี่
อ๋อ ไข้อิหยังครับ
จากอันนั้นเป็นอย่างนั้นดอก ลองวันนี้เป็นธรรมสุด มันเสียครั้งหนึ่ง
อ๋อ
มันเอาไปโรงพยาบาลว่าท่านมา
อืม ส่วนมากคนมาหาปู่ดู๋บ่ครับ คนมาหาปู่นี่
มาอยู่เรื่อย
มาหาปู่อยู่เรื่อย
เออวันนี้สามชุดนี่
อ๋อ แสดงว่าคนมาสู่หาเพิ่นซุมื้อเลยเนาะ
บางคนบางมือก็มาแค่ทีเดียวบางคนก็มาหลายคน
อืม มาหลายคน
บางคนก็มาบางมือมาแต่บางมือก็บ่มาก็มี
อืม ครับ แต่คนก็ส่วนมากเพิ่นก็มาให้เจิมรถแหน่
ให้เจ้ารถแน่ให้ดูดวงแน่ มาดูอย่างแน่
อืม เพิ่นคิ้วบ่ เพิ่นคิ้วแม่นบ่
ไปสิหู
เพิ่นเบิ่งคิ้วแม่นบ่
บ่ฮู้
อ๋อ บ่รู้คือกัน
อืม
<laughs>
เคยมาเบิ่งบ่
กำลังมานี่ครับ มาหารดน้ำมนต์นำเพิ่นนี่แหละครับ
แต่บางคนก็ว่าคิว
อืม
นั่นมาแล้วเอาคนไข้มาแล้ว
อืม
ไปหนูที่น้ำไปแล้ว
สองสาม
ไปกินน้ำนองกินแล้วลูกไปไปไปยา
ธูปเสี่ยงทายบ่มีตัวเลข ธูปเสี่ยงทายบ่มีตัวเลข มัน มันสิศูนย์บ่งวดนี้
อันนี้เลขเลยว่ะ
ธูปเสี่ยงทายมันคือบ่มีตัวเลขปู่
ใช่
ธูปเสี่ยงทายนะมันคือบ่มีตัวเลข แม่นมันสิศูนย์บ่งวดนี้
อืม
ตาไปอีกละ
คือไปหา คือปูไป เขาเอาเลขมันบอก
ครับ ตัวเลขบ่ขึ้น
มันต้องคืน
นั่นเลย
บ่ทันได้หมด
เออ มันถึงแล้วห้าบาทซื้อหลาย
ก็ได้หน่อยแท้ห้าบาท
ซื้อหลายเมื่อไรได้เดือนมันตก เดือนตก
หลายปีหัน
อายุ
หัวหัวยังบอก
สองสาม ห้าสองสาม หกสาม ห้า สี่ศูนย์ สี่สิบ สองหก สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสี่สิบ เออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อายุสี่สิบ สี่สิบเอ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเดือนห้า เดือนห้าก็โชคใหญ่เข่าอายุสี่สิบสี่สิบเอ็ดโชคใหญ่เข่าแล้ว ได้ ต่อไปก็โชคหน่อยทีละน้อยทีละน้อยไปเลย เพราะว่าดวงเดือนจังสี่มันมักถือเลข อยู่อยู่ดีๆนี่แหละ มกรานี่ได้อยู่แล้ว เออแต่จะได้น้อยแล้วแล้วแต่ที่ซื้อแล้ว ซื้อน้อยมันก็ได้น้อยแล้ว
<laughs>
ใจบ่ใจบ่ใหญ่
นะ
สั่นฮู้สิฮู้ตัวสิออกก็สิซื้อหลายอยู่แล้ว
อืม
ปูหวดมึงหันหน้าบอกเขาคิวสั่น
อืม
<laughs> ตอนนั้นล่ะตอนเขาไปปัวขานั่นล่ะ
เออ
อืม
อืม
หวดนี่จังไดบุปูสิให้ตัวใด
มันไม่ฝันบ่
บ่ค่ะ
ฝันก็บ่ถือเลย
<laughs>
ฟันก็บ่ถือ
ปู่บ่ฝันดีเนี่ยบ่ครับบ่บ่ฝันดีเนี่ยบ่งวดนี้
อืม
ฝันดีเนี่ยบ่
ฝันดีอยู่
อันดีอยู่
ฝันดี
แต่ว่ามันจะได้หรือบ่ได้
ฝันบอกฝันจังหน่อยแหน่เพื่อได้โชคนำปู่
อืม ไอ้งวดที่แล้วมันไอ้ เก้าหนึ่งสี่กับสามเก้าเก้าสามนี่แหละ
อ๋อเก้าเก้าหนึ่งสี่
เอองวดที่ผ่านมาน่ะนะ
อืม
อ๋อ
เก้าสาม
อืม
มันออกเก้าสี่
อืมตอนหวด
ดอกเก้าสี่
เออ
มึง
มันก็ซื้อแปดสามมันก็ออกแปดสี่นั่นล่ะงวดว่างั้น
เก้า เออนั่นแหละ
งวดนี้ปู่ฝันยังครับ
เอ๊ะวันนี้
งวดนี้ปู่ฝันยัง
วันนี้นะ
ครับ
วันนี้มัน เป็นศูนย์เจ็ดแปดโอ้
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ด
อ๋อศูนย์ศูนย์
โอ้คือโตมักอยู่แต่ละเก้าเจ็ด
อ๋อ ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดมักอยู่
เออ
งวดว่าหันก็ซื้ออยู่เก้าเจ็ด
อ๋อศูนย์
มักไปซื้ออีก
มันสิมีศูนย์อีหลีล่ะปู่ธูปมันยังบ่มีเลยนี่เห็นบ่นี่เลขมันบ่มีเลยสงสัยสิมีศูนย์อีหลีล่ะปู่
ฮะ
เจ็ด
อืม
เลขเจ็ด
อืม
มานี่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 สาว
ซูมดูเลขเจ็ด
เจ็ดแปด
อืม
เห็นเลขเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ดีอยู่แม่นบ่จ้ะ
ฮะ ดี ไม่เป็นไรหรอก
ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดแปด
โชคมีเรื่อยๆโชค
บ่เจ็บบ่ป่วยแม่นบ่จ้ะ
ของ เนาะอย่าอย่าเจ็บอย่าปวด